Down one!
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo One
อาจารย์ตัวเองสวัสดีครับฮ่าฮ่า อาจารย์เอ๋ฮ่าฮ่าฮ่าอ่าแม่แม่ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับ อาจารย์เอตัวเองอาจารย์เอตัวเองฮ่าฮ่าอาจารย์เอไปเลยเลยไอ้เหี้ยกูสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านะจริงเลยนะ
ศัตรูเหลือน้อยแล้วดำเนินภารกิจต่อไป
Ready to deploy.
มึงเลิกขับเถอะนะรถน่ะไร้ประโยชน์หายเลยมึงอ่ะ
ตอนเนิน